กูเริ่ม stream แล้ว
ไอโฟนด้วยบางครั้ง
กูเริ่ม stream แล้วนะเว้ย
บางครั้งก็ชอบแบบมึงอะลาติน่าไอ้เหี้ย
โอเค เอ้ยเฮียปกติเอสเค มันปกติของกูอ่ะกูชอบคนแบบประมาณมึงเห็นแล้วปะเห็นเฮียโรบ้านี่ปะ ชอบผิวนี่แหละแล้วก็แบบ น้ำเสียงอะไรเนี่ยแบบ ไม่ใช่แบบผู้หญิงแบบ มันคือน้ำเสียงผู้หญิงแบบแข็งแกร่งใช่ปะมันเข้มแข็งอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยพูดเรื่องจริงไอ้เหี้ย ผู้หญิงแม่งมีเสน่ห์กว่าผู้หญิงอ่ะคนที่มีเสน่ห์มันยังดูดีกว่าคน เออเนี่ยคือมันดูมีเสน่ห์มันยังคือดูดี คิดดูมึงไปเช็ค stream กูดิว่าภาพกากหรือเปล่า
เริ่ม stream แล้วเหรอ
เริ่มแล้วกูบอกมาแล้วกูเริ่ม stream แล้ว ขอไปแชร์ stream ใน Discord ก่อนเฮียโคตรปวดขี้ไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ไม่ไปขี้ก่อนมา stream วะ
กูลืมไงไอ้สัตว์อ๋อฝากแชร์เตอร์ด้วย
อืมชัดละ
โอ้ยแม่ปวดขี้ชิบหายช่างเถอะไอ้สัตว์กูเก่งแล้วกูรู้ตัว สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งคนนะครับปีตะลำนะครับภาพกูกากเปล่าไอ้บ๊อบแอร์แฮม อะไรตาย แฮมสเตอร์ มันไม่กัดมันไม่ตายห่าหรอกมันแค่แบบแผลถลอกเองเป็นไงภาพพอดีเปล่าไอ้เหี้ย
เชียเสียงโคตรตีกันเลย
ตีกันเหรอตีกันเนี่ยวะ
ไม่กูเปิด stream มึงกับฟังมึงพูดนี่ไงมันก็เลยตีกัน
ไอ้เหี้ยกูปวดขี้เลยตอนนี้ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้กูลืมขี้เลยเหี้ย stream มาแม่ง ปวดขี้ไอ้เหี้ยแม่ง อะไรวะ กูนี่คนเหนื่อยใจเลยสัตว์ แต่กูต้องไป ไอ้เหี้ยมึงคิดดูนะเว้ยกูเปิดเทอมมา3 วันแรกกูเคลียร์งานเกือบหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ย เหลือไปสัตว์เอาเวลาตอนเที่ยงเดี๋ยวเข้าไปเคลียร์งานให้จบก็รีบวันนั้น
โคตรขยัน ทำไม frame rate stream มึงดูแปลกๆวะ
กากใช่ไหมล่ะกูว่าแปลกไอ้เหี้ยกูเลยให้มึงไปเช็คภาพกันเนี่ย
ไม่ลองไปปรับใน OBS ดูว่ามันมึงได้ปรับ frame rate ไว้ไหม
มา frame rate เนี่ยวะ ก็ 60 frame rate นะ
เอ้ย ตั้งไว้60ใช่ไหม
ใช่แต่เน็ตกูไม่ดีนะบอกให้
เออช่างมันเถอะ อย่างน้อยไม่เด้ง stream ก็พอวะ
แต่พอดูได้ใช่ปะ พอเห็นแบบอะไรคืออะไรใช่ปะ
เสียงกูไม่แตกใช่ไหม
เสียงไม่แตกไอ้เหี้ยมันมาแข่งเหี้ยอะไรกับไมค์กูไอ้สัตว์สวัสดีครับไปเหี้ยห้ามไมค์กูนี่ว่าไปอย่างไอ้สัตว์ไมค์มึงมันดีกว่าไมค์กูล้านเท่าไอ้เหี้ย
ของมึงอ่ะไม่เนี่ย ถ้าเป็นอีกไมค์หนึ่งอ่ะดีของกูอ่ะดีกว่า
ฮะ
ไอ้ไมค์ที่ใช้ cast อ่ะอันนี้ไมค์หูฟัง
อ้าวจริงเหรอมีอยู่นี่เหรอวะ
เออ
ไอ้ไม้สบู่ตก ให้เพื่อนเก็บสบู่ให้ดิพวกกูก็ยืนห่างๆปลอดภัย ไอ้เหี้ยใช่ปะง่ายๆให้ mini heart mini heart ไอ้ทางนี้ทางนี้ mini heart กูว่ากู โอเคกูเข้าใจได้เฮีย เด็กกูกากจริงเว้ย
อืม stream มึงค้างอ่ะ
ไม่ค้าง ทำเสียงใกล้ไมค์ดีแล้วกูควรปิด stream ก่อนวะ มึงนะเดี๋ยวกูมา เฮ้ยเว้ยกูขอไปรีเน็ตก่อนไอ้เฮียแม่ไอ้เฮียเน็ตโคตรกากขนาดนี้
โหล live มึงเบียนแล้วมั้งเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
โหล
อันนี้เป็นไงค้างอยู่เปล่าวะ
ยังไม่ค้างละ
แดงแปรเลยสัตว์ใน OBS กูอะ
มา
เฮีย อะไรวะข้อผิดพลาด YouTube ไม่รับวิดีโอไม่ได้รับวิดีโอมากเพียงพอจะทำการซีรีส์ไหลดังนั้น โอ้ยเฮีย เปิดวิเจตแย่ โอ้คิดยากกูไปรีนกูควรกลับไปรีเน็ตก่อนเปล่าวะ
แล้วแต่ กูไม่รีบละ
เออไป stream มันไป stream มัน เฮีย